สองนั่นแหละ แม่นะเขาจะเข้าด้วยกรอบ แล้วแบ่งปิดแบ่งถือ พอถือไปมันแล้วมันจะเป็น sig แล้วก็ถือตาม sig ตามรอบ sig คำว่า sig เนี่ย อย่างเช่นตรงนี้เป็น sig แท่งนี้เป็น sig แต่ sig H1 คือรอบวิ่งคือ1,000จุด ซึ่งแท่งนี้เขาวิ่งครบรอบในตัวแล้ว เข้าใจใช่ไหมครับ เขาวิ่งครบรอบในตัวแล้ว ดังนั้นเขาจะลงต่อหรือไม่ลงต่อ ก็ได้ เพราะในหนังสือของแม่ปลาคือ sig TP พักตัว sideway แปลว่า วงจรเนี้ยเขากำลังอยู่ในช่วงพักตัวหรือเปล่า อย่างนี้คิดอย่างนี้ก่อน 2 แท่งเนี้ยที่มาเก็บ body เนี่ยคือแท่งทำไส้หลัง sig แท่งเนี้ยมาทำไส้หลัง sig เพื่ออะไร เพื่อให้เรารู้ว่า รอบ sig ที่จะวิ่งไปเนี่ย1,000จุดเนี่ย จะไปหยุดที่ราคาไหน แท่งนี้คือแท่งที่บอกว่าราคาจะวิ่งไปจบที่ราคาไหน ส่วนอีกแท่งหนึ่งนั่นคือแท่งที่เราเข้าออเดอร์ครับ แท่งเข้าออเดอร์คือถ้าเขาไม่มาทำลายแท่งนี้เขาก็จะวิ่งไปตามระยะของแท่งนี้ที่เขาบอก อันนี้คือกราฟหน้างานสดนะ ผมก็เลยยังไม่ได้ เดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้คุณอะไรเนี่ย สุมาณีก็ H1 เนาะเอาที่มัน เนี่ย ชุดนี้ครับ ชุดนี้เลย ชุดนี้ง่ายๆ ไม่ยากเนี่ยครับ แท่งนี้นะ เห็นไหมแท่งเขียวแท่งนี้ปิดเหนือแท่งนี้ คือ sig ขาขึ้น แพท2แท่งนี้เป็น sig แท่งนี้คือไส้หลัง sig เขาจะลงมาเก็บ body เท่าไหร่ก็แล้วแต่เขา แต่เขาต้องไม่เกินตัวแท่งนี้ เสร็จปุ๊บ แท่งที่เราเข้าออเดอร์จะเป็นแท่งนี้ ไม่ใช่แท่งนี้ บางคนเข้าแท่งนี้ได้เลย เพราะว่าถ้าแท่งนี้มันติดกรอบแล้วมันเบรกเข้าได้เลย อันนี้คุณได้หนึ่งรอบ แต่ถ้าคุณเทรดด้วย sig อ่ะ คุณต้องเข้าแท่งนี้ ไม่ใช่แท่งนี้ แล้วการนับรอบคุณต้องนับจากแท่งนี้เนี่ยเห็นไหมไส้หลัง sig แท่งนี้ราคา2444แปลว่าอะไร แปลว่า จะไปจบที่24554 นั่นคือการวิ่งครบรอบของ sig ตรงนี้จะบอกจุดได้ เราก็มาดู เห็นไหม สรุปตอนเช้ามันมาปิดตรงนี้2454 ครบ 1,000 พอครบ 1,000 ปั๊บ เกิด effect หมายถึงอะไร เพราะเขาวิ่งครบรอบแล้วไง มันก็เลยกลายเป็นพักตัวหรือ sideway ตามวงจรของกราฟ ใช่ครับ คือตรงเนี้ยผมอ่ะ อ่านหนังสือของแม่หรืออะไรแม่น่ะ ผมก็ยังงง แต่ผมไปสัมมนา มา ผมก็เลยฟัง พอฟังดีๆปั๊บมันมีstaff เนาะมีพี่ๆ staff หลายคนแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคน เราก็เลยแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดกันก็เลยเข้าใจ แล้วผมก็ มาสอนคนที่นี่แหละ ที่เขาก็เป็นลูกศิษย์แม่ปาเหมือนกันที่ผมอยู่อุดรนะ เขาก็อยู่อุดร ก็เลยมาอธิบายให้เข้าใจก็เลยว่า อ๋อ คือการเทรดด้วย sig อะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือ แต่ ถ้าเราฟังแม่ ก็ไม่ยากนะ แม่ก็อธิบายเข้าใจอยู่แต่ว่าบางที แกอาจจะไปเร็วมั้ง หรือว่าอาจ จะ แกใช้ศัพท์ของแกเนาะบางทีก็เลยว่า แกไม่ได้ชี้จุด ขนาดนี้มั้งหรือว่ายังไงผมก็ไม่เข้าใจนะแต่ผมมาฟังแกผมพอเข้าใจอยู่ อ่าฮะซึ่งระบบแกมันก็มี sig กับกรอบอย่างเช่นตรงเนี้ยเบรกกรอบ เบรกเราเข้า คุณก็เก็บตามกรอบตามรอบไป อ่าฮะ แต่ส่วนใหญ่บางคน เวลามันวิ่งมา1,000 1,500หรือครบรอบอ่ะ เขาก็จะ เข้าด้วยกรอบอย่างเงี้ยเก็บ body ไม่เกินเนื้อเทียนไม่นับไส้หรือซิปยนไหมคะ เดี๋ยวนะผม เก็บ body ไม่เกินเนื้อแท่งเทียน ไม่นับไส้ ไม่นับแท่งปัจจุบันไหมคะ เอ๊ะหมายความว่าไงงงแฮะ คือเก็บ body ไม่เกินแท่งเทียน อ่าฮะใช่ครับ ไม่นับไส้ อ๋อไม่นับถึงไส้ด้วยใช่ไหมไม่นับแท่งปัจจุบัน อย่างเงี้ยปัจจุบันเป็น อธิบายหน้างานนะครับเนาะปัจจุบันเป็นแพท2ขาลง วิ่งขึ้นมาเก็บ body ไม่จำเป็นต้องเก็บครบหรือจะเก็บครบก็ได้ หรือจะไปเก็บถึงไส้ ก็ได้แต่แท่งเนี้ย ไส้ของแท่งเนี้ย ต้องไม่เกินไส้ ของ sig ถ้าเกินแปลว่า sig ตรงเนี้ยใช้ไม่ได้ อ่าฮะ แล้วการเข้าด้วยแท่งด้วย sig ก็ต้องไม่เกินไส้แต่มันมี อันนึงที่ บางคนจะสับสน ถ้าเป็น H1 บางทีมันจะ overlap ไปประมาณ 100-200 จุด แล้วมันจะวิ่งไปตาม sig อยู่ แต่ถ้าเป็น H4 อ่ะมันจะไม่ค่อย overlap มันจะ overlap หลอก บางคนจะงงตรงนั้น เห็นไหมเห็นไหมเริ่มมี action ตรงเนี้ย มีโซนมีโซน ชุดนี้เขาพยายามเบรกครั้งแรก ดูซิว่าเขาจะเบรกได้ไหม แต่เบรกก็ ผมไม่ค่อยชอบชุดนี้เบรกไม่ค่อยสวย ไม่ใช่ตามสไตล์ผม ส่วนใหญ่ที่ผมเบรกสวยๆก็เนี่ย ผมชอบการเบรกแบบนี้ ขึ้นมาเบรกสวย ลงมาเบรกสวยในกรอบ อย่างเงี้ย มีสัญญาณครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3อย่างเงี้ย การเบรก ใช่ครับ คือบางครั้งอ่ะ มันเป็นถ้ามันเป็น pattern หนึ่งบางทีมันอาจจะมากินไส้ครับ คือเพราะว่าตัว body มันน้อย ก็จะไปเก็บที่ไส้แล้วค่อยลง แต่บางครั้งเราอาจจะสิ่งที่เราอาจจะเจอก็คือว่า เดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ก่อนนะ อย่าง เนี่ย ชุดนี้ ขยายได้แค่นี้เหรอ ตรงนี้ เป็น sig ตรงนี้เป็นไส้หลัง sig มันขึ้นมา แทนที่มันจะมาเป็นไส้หลัง sig แต่มันทำตัวเป็น sig เอง อ่าฮะ กลายเป็น sig มากิน sig ตรงเนี้ย แล้วตรงนี้ทำเป็นแท่งไส้หลัง sig และลงมาเก็บ body ชุดนี้เห็นไหมครับ ลงมาเก็บเต็มเลยแท่งที่เราจะเข้าออเดอร์อย่างเงี้ยลงมาเก็บปุ๊บแล้วก็วิ่งตามรอบจบอย่างเงี้ย คือถ้าคุณเทรดด้วย sig อ่ะ บางที โอ้เดี๋ยวผมถึงบอกว่า เราไม่เข้าแท่งนี้ เรามาเข้าแท่งนี้ เพราะอะไร เพราะเราต้องดูก่อนว่าเขาอะมาเช็ค sig ว่า sig ตัวนี้เป็น sig จริงไหมหรือ sig หลอก อย่างเงี้ย sig หลอกแล้วตัวเองเป็น sig แล้วมาทำแท่งไส้หลัง sig ปล่อยเข้าไปเขาจะไปเท่าไหร่ปล่อยเข้าไป แต่เวลาที่เขาลงมาเก็บ body ให้เราหาจังหวะเข้า ถ้ามันไม่เกิน ไส้เขา SL เราจะสั้น มันจะ เทรดแบบนี้มันจะง่ายกว่า แล้วก็ การเทรดในแต่ละครั้ง เราควรเช็คก่อนว่า มันมี sig ใน H ไหน รอบของ sig ใน H ไหนที่ เขายังไม่ไอ้นี่อ้อเปิดเล่นๆเปิดเล่นๆ เปิดเล่นๆนะ เปิดเล่นๆ อันนี้เข้าแบบ ไม่มีเหตุผล เดี๋ยวนะ รอบมันเท่าไหร่วะเนี่ย 4555เปิดเล่นๆนะ ผมเปิดของผมเองนะ ไม่เกี่ยวกับใครนะ ผมเปิดของผมเอง แค่เข้าตามอารมณ์นะ แท่งนี้ไม่เกี่ยวกับใครนะ แท่งนี้ ไม่เกี่ยวกับใคร แต่ผมเข้าด้วยอารมณ์ผมเองนะครับ ยืนสวยอยู่นะครับ ใช่ครับ จริงๆมันก็ยืนสวยครับ แต่บางทีมันอาจจะย่อลงมาก่อน อันนี้ผมเข้าด้วยของผมเองนะไม่เกี่ยวกับใครนะไม่เกี่ยวกับ sig นะหรือว่าไม่ได้มองว่าจะเก็บ body ถึงตรงนั้นตรงนี้นะ อันนี้คือผมมองว่า ชุดตรงนี้มันมีโอกาสที่จะไปต่อแค่นั้นเอง มันย่อแล้วก็คือจะไปต่อแค่นั้นเองแต่ SL มันจะไกลเพราะว่า ตลาดอเมริกา volume สูง เนื้อยืนกรอบใช่ครับ เนื้อก็ยืนกรอบนะแต่ผมเข้าในอันนี้ผมเข้าใน M5 นะ เขายังไม่ปิดแท่งนะ เขายังไม่ปิดแท่ง M3 ผม เน้นที่จะกดลงไง แต่ใน M5 มัน มีชุดเนี้ยชุด PA ที่ผม เทรดใช้เทรดประจำคือถ้าเจอชุดเนี้ย ผมชอบเข้า เป็นระบบผมนะเป็นระบบผมที่ผม เป็นจุดสังเกตอะของผมที่ใช้ระบบแม่ปลามา มันก็มีโอกาสชนะแล้วก็แพ้เหมือนกัน แต่มันอยู่ในแผนเราไงเรารับความเสี่ยงได้เราก็ไม่ ได้ซีเรียสอะไร เดี๋ยวผมเสียบที่ชาร์จแป๊บหนึ่ง เสียบที่ชาร์จแบตแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าโทรศัพท์ แบต อ่อนบีเหรอครับ ใช่ครับผมบีเล่นๆนะไม่ได้ ให้ใครมาบี ตามนะผมบอกไว้ก่อนอันนี้ผมเข้าตาม ความรู้ความเข้าใจของตัวเองเพราะว่าผมเน้นเทรดกรอบเป็นหลัก ฮะผมเน้นกรอบเป็นหลักแต่ว่าซิกอะ เทรดไหมก็เทรดนะก็เหมือนที่ผมเอาลงนั่นแหละลงในหน้า TikTok ผมนั่นแหละบางทีมันก็โอ้ได้คำใหญ่มากเลยอะ เราใช้ทุนน้อยแต่เราได้แบบ เยอะแต่ว่ามันบางทีมันรอนานครับบางทีผมก็ เลยเอา สั้นๆง่ายๆดีกว่าแพ้ก็จบไปบางที ถือออเดอร์ข้ามวันหรือว่า รอซิกวิ่งมัน อารมณ์เทรดเดอร์นะครับเนาะอย่าไปทำอย่างอื่นมากกว่า ถ้าเทรดแล้วปิดกราฟเลย ก็ได้ถ้าเทรดแบบนี้แล้วปิดกราฟเลยมันง่ายกว่า ถ้าเทรดตามซิกก็ SL กับอะไรอย่างเงี้ยมันก็รอนานหน่อย ตัวนั้นจะเป็นผมมองว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อย มีเวลา เฝ้า หรือว่ามีเวลาดูอ่ะมีเวลาดูมีเวลาวิเคราะห์หาจุดที่จะเข้า เพราะว่าจริงๆชุดเนี้ยเขาก็เบรกสวยอยู่เบรกครั้งที่2แต่เราไม่ได้เข้าเพราะผมมองว่ามันยังยืนไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เพราะแรงมันมาเยอะแต่ชุดเนี้ยที่ผมจะกดแต่มันกดไม่ได้ จริงๆอ่ะผมจะ หาจังหวะ S ลงมา แต่บังเอิญว่าเห็นแท่งนี้แล้วผมรู้สึกว่า น่าจะขึ้นไปได้ อีกสักหน่อย น่าจะขึ้นไปได้อีกสักหน่อยแล้วค่อยหาจังหวะ ลงมาแต่ไม่รู้ว่าจะ โดน SL ก่อนไหมหรือว่าจะทิ้งลงมาเลย ไม่ได้เปิดหนักนะผมเปิดเล่นๆ เป็นการฝึกจิตใจด้วย บางทีถ้าเราอยากลองระบบหรือลองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดไม้เบาๆได้ลองได้ มันก็ได้ฝึกตัวเองไปด้วยในตัว แต่ แรง S แต่มันเยอะมันเป็นซิกด้วยเขาขึ้นไปเก็บ body เขาไปเช็คดูซึ่งเขาจะเก็บเท่าไหร่ก็ได้นะ เพราะผมเนี่ยผมแค่นี้แค่45ครับ SL แค่นี้ เนี่ยครับผม SL แค่นี้แค่45อ่าฮะ ซึ่ง มันสวนนะมันสวนแรงนะผมบอกไว้แล้วนะว่าสวนแรงนะผมไม่ได้ชวนให้ใครมาเปิดตามผมนะผมเปิดเล่นๆนะ <laughs> ผมเปิดเล่นๆนะครับผมบอกไว้ก่อน แพ้ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ หลักๆก็คือผมแค่อยากมา แชร์ความรู้เฉยๆ ที่ใช้บางทีเหมือนพี่คน เมื่อกี้เขาติด เขาไม่เข้าใจอย่างเงี้ย เขาสับสนเรื่องของซิกเนาะ ผมก็อธิบายไปผมว่าน่าจะ แกน่าจะเข้าใจแล้วล่ะ ฮะว่าการเทรดด้วยซิกแบบเนี้ยแบบไหน ใช่ครับก็เก็บสั้นนะครับแต่ผมว่าน่าจะโดนแล้วล่ะ เพราะมันสวนแรงอยู่แล้ว อ๋อ ขอบคุณครับดีแล้วครับ ที่ไม่ตาม เพราะว่าก็อย่างที่บอกครับว่า H1 อ่ะมันเป็นซิก ลงมาเขาขึ้นมาเก็บ body เท่าไหร่ก็ได้แล้วเขาจะลงเท่าไหร่ก็ได้ อ่าฮะจริงๆอ่ะผมจะรอให้เขาเบรกลง แต่บังเอิญว่าเห็นแท่งนี้ก็เลยว่าอาจจะขึ้นมาตรงนี้ก่อน SL แค่ตรงนี้ไง ไม่อยาก SL เยอะเพราะเราเก็บรอบเราเก็บแค่55ไง ถ้าเขามากิน SL ก็แล้วแต่ครับ เพราะว่าจริงๆเราตั้งใจที่จะ S ลงมา เนี่ยชุดนี้ผมมองชุดนี้นะ ที่ทำให้ผมเปิด B ขึ้นไป ก็พลาดกันได้เป็นเรื่องปกติ